สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ผมก็มาอยู่บนแท่นขุดเจาะน้ำมันสัญชาติญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งก็กำลังขุดเจาะอยู่ที่ ในน่านน้ำของประเทศอินโดนีเซียนะครับ ที่ น่านน้ำบริเวณใกล้กับเมืองบาลิกปาปันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาดู accommodation นะครับ หรือที่พัก ที่ของ rig แห่งนี้นะครับ ของแท่นขุดเจาะน้ำมันแห่งนี้ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ สำหรับผมนะครับก็มาอยู่ที่นี่ก็ 18-19 วัน นะครับ โดยประมาณ ไม่ใช่ 18-19 วันประมาณ 16-17 วันโดยประมาณนะครับ สำหรับห้องพักห้องนี้นะครับ ก็จะ เป็นห้องพัก มี 2 เตียงนะครับ 2 เตียง ก็ มีเตียงเดียวนะครับ แต่ว่า 2 ชั้นนะครับ ก็คือเป็นห้องพัก 2 คนนะครับ ตอนนี้ก็สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ room boy เขายังไม่มา make up นะครับผ้าห่มก็เลยยังไม่ได้พับ ซึ่งปกติทุกวัน room boy เขาจะมา make up นะครับ จะมาพับผ้าห่มมาอะไรให้ นะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ผมจะกลับบ้านนะครับ เขาก็เลยมาทีเดียวหลังจากที่ผมเดินทางกลับนะครับ ก็ยังไม่มีการ make up อันนี้ก็คือสภาพ ทั่วไปนะครับ ก็มีที่แขวนเสื้อ แขวนเสื้อผ้า แล้วก็มีตู้เก็บของ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น ถุงผ้าสำหรับใส่เสื้อผ้า ซึ่งเสื้อผ้าที่จะให้เขาไปซักนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนห้องน้ำก็จะมาประมาณนี้นะครับ ห้องน้ำ ก็จะมีชั้นวางสบู่ ชั้นวางยาสีฟันนะครับ แล้วก็ มุมนี้ก็เป็นมุมสำหรับอาบน้ำ ซึ่งก็จะมีฝักบัวแล้วก็ มีน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ พื้นก็สะอาดนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ room boy มาทำความสะอาดทุกวันนะครับ เหมือนกับอยู่โรงแรมนะครับ แล้วก็สไตล์ญี่ปุ่นก็จะออกแบบ ดูดีนะครับ ดูสะอาดตา ใช้โทนสีของญี่ปุ่น อันนี้ก็คือถ้ามองออกไปนะครับ ก็จะเห็น ขาหยั่งของแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับ ก็จะมีเครน นะครับ ส่วน drill floor นะครับ บริเวณที่ขุดเจาะน้ำมันก็ จะอยู่มุมนู้นนะครับ นู้นนะฮะ อันนี้คือ drill floor นะครับ ตัวนี้นะครับ สว่านขุดเจาะน้ำมัน ส่วนด้านนอกนะฮะ มองไป รอบๆ ก็มีแต่ทะเลนะครับ ทะเลกับหลุมน้ำมันนะครับ บ่อน้ำมันนะครับ โอเคครับ คร่าวๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ